ถ้าคุณจะไปไต้หวันแล้วยังนึกถึงแค่ไทเป คุณจะต้องดูคลิปนี้เลย เพราะวันนี้เราจะพาคุณมาผจญภัยกับดินแดนฝั่งใต้ ที่ขึ้นชื่อทั้งความฮิป ความเท่ ธรรมชาติที่สวยงาม และเมืองที่โคตรมีเสน่ห์ ใน สาม เส้นทาง Southern ไต้หวัน
ที่สนุกไม่แพ้กัน โดยเราจะไปเที่ยวกันทั้งหมด สาม เมือง ไถหนาน เกาสง ผิงตง ที่มีความแตกต่างกันมาก ๆ ทั้งบรรยากาศ งานดีไซน์ จุดไฮไลท์ก็ไม่เหมือนกัน แต่ก็เป็นเมืองที่อยู่ใกล้ ๆ กัน เดินทางไปง่าย มีรถไฟความเร็วสูงจากไทเปไปไถหนานแค่ สอง ชั่วโมงเอง เริ่มกันที่แรกเราไปกันที่เมืองไถหนาน ดินแดนประวัติศาสตร์ของไต้หวัน แวะไหว้พระเป็นสิริมงคลที่ไถหนานแกรนหมาจู่ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานองค์เจ้าแม่หมาจู่ที่มีอายุเก่าแก่กว่า สามร้อย ปี ท่านเป็นที่เคารพนับถือในฐานะเทพธิดาแห่งท้องทะเล
ที่นี่นะคะก็จะเป็นวัดเก่าแก่โบราณนะคะ ส่วนมากอะคนก็จะมาของานและขอเงินค่ะ
ขอให้ทุกคนปังปังปังนะคะ
ก็อย่างที่เรารู้กันว่าไถหนานนะคือเมืองหลวงแรกในไต้หวันก่อนจะย้ายไปอยู่ไทเปในปัจจุบัน เรียกว่าเป็นดินแดนสวรรค์ของสายประวัติศาสตร์ ตัวอาคารบ้านเมืองของเขาเนี่ยมีความน่ารัก มีความโบราณได้ feel ย้อนยุค สมกับเป็นเมืองหลวงเก่า ให้คนแวะมาถ่ายรูปเช็คอินกันได้เลย
ย่านเมืองเก่าอันผิงครับ ไถหนาน บ้านเมืองดูคลาสสิก มีความวินเทจครับ เก่าๆหน่อย
และอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ต้องไปก็คือป้อมปราการที่ถูกสร้างขึ้นโดยชาวดัตช์ครับ ถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็จะสามารถมองเห็นวิวรอบๆไถหนานได้เลยครับ ใกล้ๆกันก็จะมีสะพานอุ๋ยกวง หรือที่เรียกกันว่าอ่าวพระจันทร์เสี้ยว ซึ่งถ้ามองจากมุมบนเนี่ยสวยมาก
และถนนตรงนี้นะคะก็จะมีร้านค้ามากมาย ตอนเย็นก็เปิดเป็นตลาดกลางคืน ของกินที่เนี่ยเยอะมากเลยนะ
นี่นะคะ ความเด็ดของร้านนี้ก็คือเจ้าของร้านค่ะ
อ่า อร่อยนะ
แล้วเราแวะมาชมการแสดงที่หมู่บ้านวัฒนธรรมหอกลอง Ten Drum Cultural Village ซึ่งเดิมทีที่เนี่ยเป็นโรงงานน้ำตาลเก่าที่ถูกปล่อยทิ้งร้าง แล้วก็มาถูกค้นพบโดยศิลปินกลองรุ่นใหม่นะคะ ที่เขาอยากหาที่ซ้อมกลอง เลยมารวมตัวกันที่นี่แล้วก็ปรับลงเป็นลานแสดงโชว์สุดอลังการ ที่เต็มไปด้วยงานศิลปะที่ซ่อนอยู่มากมาย
นอกจากการตีกลองตรงนี้แล้วอ่ะเขายังทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีเครื่องเล่นเหมือนสวนสนุกเลย มีพิพิธภัณฑ์แล้วก็เปิดโรงเรียนสอนตีกลองด้วยนะ
มาต่อกันที่เมืองเกาสง เมืองท่าใหญ่ของไต้หวันที่สายอาร์ตสายชิลต้องมา
ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่อุทยานโซซาค่ะ แล้วเราจะเดินขึ้นบันไดตรงนี้ เพื่อที่จะไปศาลากวนหลินกันค่ะ ดูทางเดิน ก็จะเป็นบันไดซะส่วนใหญ่นะคะ ทำทางดีมาก เพราะว่าที่นี่เขาจะให้แบบหลากหลายอายุเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นเด็ก หรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่วัยสูงวัยอะไรเงี้ยก็มาเดินออกกำลังกายได้ เดินไม่ยากมากค่ะ
ถึงแล้วครับ จุดที่เรามาวันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรจากน้ำทะเลครับ สูงไม่มาก แต่ว่าเห็นเมืองได้ชัดมาก เมืองก็มีหมอกอยู่เต็มไปหมดเลย ชัดที่ว่าคือหมอกนะครับ เกาสงในม่านหมอก
แล้วพวกเราก็มาพักตากแอร์กันต่อที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ที่เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ประยุกต์แห่งแรกแล้วก็ใหญ่ที่สุดในไต้หวันเลยนะ
ที่นี่นะคะเขาเจ๋งมากเขารวบรวมประวัติศาสตร์ตั้งแต่เริ่มต้นของคนไต้หวันนะคะ ซึ่งการจัดที่นี่คือมันเห็นภาพได้ชัดมาก จากเรือสำเภาแค่ลำเดียว จนมาถึงเทคโนโลยีมหาศาลของที่นี่นะคะ เก่งมากค่ะ
ที่ได้ไปดูเอ่อ Space Exploration มานะคะ สิ่งที่ชอบมากก็คือเขาใช้เกมในการแบบเป็นตัวดึงดูด แล้วก็เล่าเรื่องเอ่อความรู้เทคโนโลยีต่างๆ เกี่ยวกับอวกาศนะคะ มันเป็นเรื่องสำคัญมากเลยค่ะ ที่เขาต้องใช้วิธีในการที่จะเชิญชวนเด็กๆ ซึ่งตอนนี้ก็คือติดสกรีนกันมากๆเลย ให้มาเรียนรู้ว่าจริงๆ แล้วในโลกของการเรียนรู้เนี่ยมันยังมีอะไรให้เราค้นหาอีกมากมาย ไม่ใช่แค่ในโลกเราหมายถึงอวกาศอีกด้วยค่ะ
อีกที่ที่ต้องมาในเกาสงก็คือฝอกวงซานครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงศาสนาและวัฒนธรรมที่ฮอตฮิตในไต้หวันเลย ด้วยจุดไฮไลท์ที่เป็นองค์พระพุทธรูปทองสำริดที่ประดิษฐานอยู่ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปนั่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งใหญ่จริงๆนะ ใครมาก็อยากให้เผื่อเวลาเดินดูกันก่อน เขามีหลายโซนเลย ซึ่งนอกจากความใหญ่ขององค์พระพุทธรูปแล้วเนี่ยก็มีโถงอาคารที่สูงมาก หลังจากเดินผ่านโถงอาคารความสูง หนึ่งร้อยแปด เมตรเข้ามาครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่พื้นที่ภายในของอนุสรณ์พุทธสถานฝอกวงซานเมืองเกาสงครับ อากาศดีฮะคนยังไม่เยอะมาก วันธรรมดาคนจะไม่ค่อยเยอะ แต่ถ้าเป็นวันสุดสัปดาห์หรือว่าช่วงเสาร์อาทิตย์ที่มีการจัดงานประจำปีอย่างเงี้ย คนจะแน่นและเยอะมาก
ก่อนจบวันเราแวะไปชิลกันที่ท่าเรือ Glory Pier ริมแม่น้ำ Love River ที่นี่นะคะจะเห็นความเป็นเมืองใหญ่ เพราะว่าเกาสงเนี่ยเป็นเมืองท่าอุตสาหกรรม อย่างตัวตึกจะมีความทันสมัยมีดีไซน์รูปทรงแปลกๆ ที่สำคัญที่เนี่ยนะคะมีความพิเศษตรงที่เขามีรถรางวิ่งรอบเมืองเลย น่ารักมากเลยอ่ะ สายถ่ายรูปแวะมาชิลกันได้นะ คือแบบสวยทุกมุมเลย
ที่ Glory Pier นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยตอนเย็นพระอาทิตย์กำลังใกล้จะตกแล้ว พื้นที่นี้ออกแบบดีมากเลยทำให้ทุกคนได้มาใช้เวลาช่วงเย็นได้อย่าง สบายใจ
เหมือนทุกคนในเมืองมารวมตัวตรงนี้กันหมดเลยอะ มีทั้งครอบครัว มีทั้งคนหนุ่มสาว ออกมาทำกิจกรรมกลางแจ้งกันเต็มไปหมดเลย ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ให้คนมาพักผ่อนจะเดินออกกำลังกายหรือว่าปั่นจักรยานแบบพวกเราก็ได้นะ มีเส้นทางปั่นจักรยานริมแม่น้ำยาวไปถึงกลางเมืองเลย
อยากแนะนำว่าใครที่มาที่เมืองเกาสงแล้วเนี่ยอยากให้ข้ามต่อมาที่ผิงตงด้วยระยะทางไม่ไกลกัน แต่จะได้สัมผัสกับอีกหนึ่งบรรยากาศที่แตกต่างจากอีกสองเมือง เพราะที่นี่คือที่สุดของธรรมชาติ และแน่นอนว่าเราก็ต้องไม่พลาดที่จะไปอุทยานแห่งชาติเขินติง National Park อุทยานที่มีทั้งภูเขาทะเลและหาดทรายขาวที่ใหญ่มาก มีหลงผานพาร์คจุดชมวิวที่ต้องห้ามพลาด สักครั้งหนึ่งในชีวิตน่ะต้องได้เห็น
สวยโว้ยสวยจริงกว่า ประทับใจเลย
ทุกคนมันสวยมาก ดูดิ มองไปแบบสุดลูกหูลูกตาเลยอะซึ่งทางขึ้นมาก็ง่ายนะ จะพาครอบครัวหรือพาเพื่อนมาเที่ยวด้วยกันก็ได้ หรือถ้าทุกคนเป็นสายเล่นกิจกรรมทางน้ำ แนะนำว่าต้องมาที่นี่เลย เซาเบย์
วันอยู่ที่เซาเบย์ครับพี่ปาเซาเบย์ก็เป็นหาดที่คนไต้หวันชอบมาเล่นเซิร์ฟกัน แล้วก็มี banana boat ล่องเรือแบบมันๆได้
ต่อมาเราเลือกมาที่ National Museum of Marine Biology and Aquarium ที่นี่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการวิจัยสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศในมหาสมุทรแปซิฟิก เพราะฉะนั้นสัตว์ทะเลที่อยู่ในนี้ก็จะมีความหลากหลายมาก ซึ่งจะแบ่งเป็น สาม อาคาร จะมีทั้งอาคารน่านน้ำไต้หวัน อาณาจักรปะการัง และอาคารน่านน้ำสากล ภายในก็จะมีการจัดแสดงที่แตกต่างกัน มีพันธุ์ปลาต่างๆ รวมถึงนกเพนกวิน และวาฬเบลูก้าจากขั้วโลกเหนือด้วย ถ้าใครชอบสัตว์น้ำเนี่ยบอกเลยว่าที่นี่ห้ามพลาด
อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ผิงตงก็คือสะพานแขวนซานชวน เป็นสะพานที่ยาวมาก ยาวถึง สองร้อยหกสิบสาม เมตร สูง สี่สิบห้า เมตร แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่ให้คนมาเดินชมธรรมชาติได้ มาถ่ายรูปกันสวยๆ
เสียวไม่เสียวไม่เสียว
สูงมาก
ตอนนี้เดินอยู่บนสะพานแขวนครับ ถ้ามองลงไปก็ใช่ใจสั่น จริงๆสะพานมันแข็งแรงพอสมควรแหละครับ มันเป็นความปลอดภัยของเขาเนาะ แต่ว่าคนกลัวความสูงนี่ก็ ยังไงก็กลัว โอ๊ยผมพูดที่ผมแกล้งแกล้งแกล้งให้ตัวเองไม่กลัวอยู่นะพอมองลงไปก็แบบ เป็นอย่างเงี้ยครับ มีช่องให้มองลงไปหน่อยโอ้เห็นข้างล่างหมดละสูงสูงมาก
เราแวะมาไหว้พระที่วัดตงหลง เป็นอีกวัดที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นที่ประดิษฐานของเทพเจ้าเวินหวังเหย ผู้เป็นเทพเจ้าแห่งโรคระบาด จึงมีความเชื่อในการมาขอสุขภาพที่แข็งแรง ความโชคดี ปัดเป่าสิ่งร้ายๆ ผ่านพิธีส่งเรือเทพเจ้า หรือที่เรียกว่าพิธีเผาเรือเทพเจ้า
ขอให้ทีมงานของเราทำงานอย่างราบรื่น เดินทางปลอดภัย ได้รับประสบการณ์ดีๆที่ไต้หวันกลับไปค่ะ
ก่อนจบทริปพวกเรามาดูพระอาทิตย์ตกรับลมเย็นๆกันที่อ่าวไปซาหรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าอ่าวทรายสีขาว ที่นี่เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกท่ามกลางธรรมชาติแบบ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วนี่ก็คือการเดินทางที่เต็มไปด้วยสถานที่ดีๆ ของกินอร่อยๆ มุมถ่ายรูปเช็คอินสุดเก๋ และก็แน่นอนว่ายังมีอีกหลายสถานที่ที่ซ่อนความลับสุดมหัศจรรย์ ความสวยงามที่คุณจะต้องมาค้นหาในตอนใต้ไต้หวันครับ
ขอบคุณที่มาเดินทางด้วยกันนะ
อย่าลืมเก็บกระเป๋าแล้วมาเที่ยวตามพวกเรานะ